ราศีพิจิก ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2565 ชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพิจิกเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ขอบอกให้คุณมั่นใจได้เลยว่า เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความสำเร็จ จะเป็นเดือนที่ดวงของคุณโดดเด่นเฮงแล้วก็ปังมากเลยนะคะ เพราะว่าด้วยการเคลื่อนย้ายด้วยมุมของดวงดาวที่จะเข้ามาหนุนส่งดวงชะตาทำให้เกิดความก้าวหน้าในชีวิต เรียกว่าคุณจะได้ขยับขยายในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของเงิน เรื่องของความรัก โชคลาภความสำเร็จต่างๆ ถือว่าอยู่ในจุดที่ดี แล้วก็โดดเด่นเป็นอย่างมาก เริ่มจากดาวประจำตัวของคุณก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือดาวอังคารที่จะโคจรได้มาตรฐานเป็นอุจจาวิราช อยู่ในเรือนการเงิน ก็อาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะคิดถึงเงินทองเป็นสำคัญนะคะ ช่วงนี้ ขยันหาเงินหาทองมุ่งมั่นเป็นพิเศษ ซึ่งถ้าถามว่าจะหาได้ไหมก็ต้องบอกเลยว่าคุณสามารถที่จะหาเงินได้อย่างที่หวังอย่างที่ตั้งใจแน่นอน เพราะว่าคุณนะคะยังมีดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่สมพลมาโคจรร่วมด้วย ก็จะทำให้ดาวอังคารเขาได้พลังงานจากดาวศุกร์มาหนุนส่งนะคะ ช่วงต้นเดือนดาวอาจจะยังถอยหลังอยู่ แต่พอหลังวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับเงินทองทรัพย์สินชิ้นใหญ่ และยิ่งในช่วงหลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ดาวอังคารจะย้ายโคจรขึ้นไปได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในราศีมังกร อุดก็คือสูงส่งคือความยิ่งใหญ่ ดวงชะตาก็จะมีจุดเปลี่ยนแปลงเข้ามา จะเกิดสิ่งดีๆโอกาสดีๆหลายอย่างเข้ามาให้คุณได้หยิบจับสัมผัสได้ หลายคนจะได้ก้าวหน้าใหญ่โตในงานในกิจการ หรืออาจจะได้รับตำแหน่งที่สำคัญแต่เอาละค่ะทุกๆความสำเร็จก็มักจะมาพร้อมกับศัตรูคู่แข่งขันนะคะ จะมีคนจ้องอิจฉาคุณบ้างก็อย่าไปสนใจ ส่วนดาวอาทิตย์ที่ยังโคจรอยู่ในราศีมังกร ก็แปลว่าคุณจะคิดมากคิดเยอะหน่อยนะคะ อาจจะมีเรื่องของความร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับการเดินทาง หรือว่างานของคุณที่ทำอยู่ต้องออกสังคม ต้องเดินทางบ่อยขึ้นก็ได้ค่ะ ส่วนดาวพระเกตุที่ยังโคจรเล็งลัคนาราศีเกิด อยู่ไปจนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ตรงนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับความรักคนรัก แล้วก็จากดวงชะตานะคะ จะเห็นว่าในช่วงปลายเดือนนี้คุณจะมีดวงดาวไปชุมนุมกันอยู่ในภพที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นเรือนสหชะของคุณหลายดวงเลย ดังนั้นปลายเดือนกุมภาพันธ์บางครั้งบางคราว ชาวลัคนาราศีพิจิก อาจจะต้องไปวุ่นวายเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับงาน สังคม การที่ต้องไปพบปะเจรจา การที่จะต้องไปเจอผู้คนมากหน้าหลายตาก็ได้ ยังไงก็ตามนะคะ โดยมาตรฐานแล้ว ก็มุมของดวงดาวถือว่าดวงชะตาของคุณจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เรียกว่าดวงของคุณกำลังจะพุ่งขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิม แถมดาวหลายๆดวงก็มาโคจรให้คุณให้ผลอยู่ในเรือนการเงินของคุณ เรียกว่าโอกาสทองมาถึงแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ใช้จังหวะเวลานี้ในการกอบโกยกันให้เต็มที่ใครนะคะที่อยากจะทำอะไรเริ่มต้นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนงาน เปิดร้านทำธุรกิจ หรือแม้แต่ในเรื่องของการขอเครดิตสินเชื่อนะคะ การซื้อบ้านซื้อรถซื้อสินทรัพย์ต่างๆ ก็เรียกว่าคุณสามารถที่จะเริ่มต้นทำได้เลยในเดือนนี้ ดาวพุธนะคะไม่ถอยหลังแล้วนะคะ ดังนั้นการติดต่อเจรจาต่างๆ เรียกว่าส่งผลดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ส่วนด้านการงานนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานยังโคจรอยู่ในราศีมังกร เอาละค่ะ ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเลยว่าเหนื่อย ท้อ คิดมาก คิดเยอะเป็นพิเศษนะคะ เกี่ยวกับงาน หลายคนก็จะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มันช้ามันอืดไปบ้าง หรือว่าบางคนก็จะมีเรื่องของการเดินทางที่ต้องไปติดต่อเจรจากับผู้คนมากมายเข้ามา ซึ่งตรงนี้นะคะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยจะชอบ เพราะว่าชาวราศีพิจิกเองแล้ว พื้นฐานเป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายกับผู้คนอยู่แล้ว เอาละค่ะหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์เขาก็จะย้ายไปกุมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ใครที่อาจจะลำบากใจมีภาระปัญหาเกี่ยวกับงาน หลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูล จะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือว่าบางคนอาจจะมีกิจการร้านค้าก็จะมีคนที่บ้านหรือว่าคนในครอบครัวออกทุนให้ก็ได้ ดังนั้นการงานอาจจะหนักบ้างเครียดบ้างในช่วงต้นเดือน แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็ถือว่าคุณมีตัวช่วยเข้ามานะคะทำให้ในเรื่องของปัญหาภาระเรื่องจุกจิกจะเบาบางลงไป แถมบางคนจะได้รางวัลพิเศษเกี่ยวกับงานด้วยนะคะ ส่วนด้านการเงินและโชคลาภถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ของชาวราศีพิจิกก็จะเป็นเรื่องการเงินนี้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นราศีที่โดดเด่นดวงดีมากเลย เพราะว่าดาวประจำตัวไปโคจรอยู่ในเรือนการเงินร่วมกับดาวศุกร์แล้วก็ดาวลาภะไม่รวยตอนนี้นะคะ จะไปรวยตอนไหนคะชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ถ้าคุณมีช่องทางทำมาหากินได้ในหลายทางนะคะ มีรายได้หลายทาง มีเงินทองหลั่งไหลเข้ามา แถมยังโดดเด่นในเรื่องของบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ หลายคนมีเกณฑ์จะได้จับจองเป็นเจ้าของ แล้วก็บางคนก็มีโอกาสที่จะได้รับมรดกก้อนโตด้วย หลายคนจะได้เงินก้อนใหญ่ได้รับเงินโบนัส หรือว่าเงินที่ก่อนหน้านี้มันล่าช้า ช่วงนี้คุณก็จะได้เงินก้อนนั้นนะคะ บางคนคุณกับคนรักนะคะหุ้นส่วนหรือว่าจะเป็นคนที่เคยเป็นคู่แข่งกันมา คนที่ไม่ชอบกันมาก่อน ก็ยังมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาทำอะไรบางอย่างร่วมกัน เพื่อที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าด้วยนะคะ ที่สำคัญดาวลาภะจะไปโคจรร่วมกับดาวประจำตัวของคุณ จะอำนวยผลให้คุณมีโชคดี มีโอกาสที่จะรับทรัพย์รับโชค ต่อให้ใครนะคะที่ไม่ชอบซื้อหวยเลยนะคะ เดือนนี้ขอแนะนำว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้สักใบ คุณก็มีโอกาสได้ลุ้นนะคะ ชาวราศีพิจิก ภาพรวมการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ จะหาเงินได้เยอะมากกว่าที่เคย แถมมีโอกาสลุ้นในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ ด้านความรักสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์ก็จะไม่ถอยหลังแล้วนะคะ ดังนั้นถือว่าความรักเป็นช่วงที่สดใสกว่าที่ผ่านมา ถ้าหากทะเลาะกันก็มีโอกาสได้คืนดีกันนะคะ และถ้าห่างกันก็อาจจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น บางคู่คุณก็จะได้ของที่ถูกใจหรือเรียกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ในช่วงวันวาเลนไทน์ด้วย ส่วนคนโสดความรักเรียกว่าอยู่ไม่ไกลตัวนะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัว หรือว่าเคยรู้จักกันมาก่อน เพื่อนฝูงสังคมจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้รู้จักกับคนที่ใช่คนที่ถูกใจ ภาพรวมความรักถือว่าดีมากเลยนะคะ ชาวราศีพิจิก จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ